หยุดเรียนรู้หยุดพัฒนาและไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น โอ้
อืม
สัจธรรมเลยนะทุกวันนี้เนี่ยในโลกของธุรกิจ มันต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วเนาะพูดถึง ธุรกิจขายก็เหมือนกัน
ใช่
<laughs> และถ้าหากว่าเราทำไปแล้วเราหยุดปุ๊บในขณะที่แบบทำคู่กันเลยนะทำคู่กันไป เราหยุดแต่คู่แข่งไม่หยุด เราโดนแซงแล้วนะ
อืม ถูกต้อง
พอโดนแซงปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเฮ้ยโอกาสที่มันควรจะเป็นของเราโอกาสที่ลูกค้าข้างหน้าจะเป็นของเรากลับไม่ทันกินแล้วก็เสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับอาจจะสูญเสียลูกค้าไปแล้วก็หยุดพัฒนาโอ้โหอันนี้ก็สำคัญ
อา ใช่หยุดพัฒนาเนี่ยคือบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ รู้แล้วอะรู้แล้วอะเออพวกที่ชอบบอกว่ารู้แล้วฉันรู้แล้วอะฉันก็ไม่ต้องแบบเรียนรู้เพิ่มแล้วคือไม่มีการพัฒนาเพิ่มเติม
เก่ง <laughs> เออ เออ
อันเนี้ยตกหลุมพรางเลย <chuckles> ตกหลุมพรางข้อนี้เลยเพราะว่าคนเรามันคือเขาต้องบอกว่าการเรียนรู้คุณน้อยมันไม่มีทางที่จะหยุดได้เนาะมันจะมีการพัฒนาเรื่อยขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนเช่นตอนปัจจุบันเนี้ยโลกของเรามันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ยุคของเรากับยุคนี้หรือยุคของต่อไปในอนาคตของเด็กต่างๆมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดเรียนรู้หยุดพัฒนาเนี่ยก็เหมือนกับพี่อ่ะเออใช่
อืม
เริ่มล้าหลัง
<laughs> ธุรกิจก็ไม่โตไม่เกิดการพัฒนานะแล้วก็ถ้าไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยโอ้โหมันน่าเสียดายนะถ้าหากว่าความคิดเห็นนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้เราต่อยอดได้แต่เรากลับไม่ฟัง
อืม
ผมชอบรูปนี้มากเลยนะอยากให้พวกเราสังเกตรูปนี้ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่อยู่ในสงครามนักรบโบราณนะฮะก็จะมีแม่ทัพแล้วก็จะมีนักรบโอ้โหสู้รบฟันดาบกันยิงธนูกันในขณะนั้นเนี่ยมีเซลแมนจะมานำเสนอขายปืนกลนะฮะ
อืม
แม่ทัพบอกว่าไง I have no time to see a salesman I have got a battle to fight <laughs> ฉันไม่มีเวลา <laughs> ฉันไม่มีเวลาหรอกเซลแมน
เออ แต่กำลังเออ
กำลังสู้รบกันอย่าง
กำลังสู้รบ
เมามันเลย
ใช่
ถ้าเขาฟังเซลแมนนำเสนอสินค้าสักน้อยหนึ่งนะ
อ่า
ลาดไปหน้า
<laughs> ไม่ต้องเหนื่อยเลย
ใช่
<laughs>
เออ
ไม่ต้องเหนื่อยเลยเนี่ย
ไม่ต้องยิงธนูให้เหนื่อยขนาดนี้ <chuckles>
ใช่ ผมว่าอันเนี้ยเผลอๆเนี่ยมีลงกันไปบ้างนะ
ลงหลุมใช่ไหม
คือหลายๆครั้งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ <laughs> ที่แบบว่า ระดับผู้นำเวลาเขาจะมีกิจกรรมมีอะไรกันนะไม่เป็นออนไลน์ออฟไลน์แหละ แล้วจะนั่งหลังห้องอ่ะ พวกนั่งหลังห้องหรือว่านั่งหน้าห้องโดยที่ไม่เข้าไปเรียนรู้ด้วยกันอ่ะเพราะฉันรู้แล้วไง
ฉันรู้
<laughs> <laughs> อย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดการพัฒนาหรือถ้าหากว่ามีความคิดเห็นดีๆเหมือนกับว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างเช่นแบบเฮ้ยเราต้องไปแชร์ประสบการณ์หรือว่าเรามีวิธีการทำงานแบบนี้ แล้วถ้าหากว่าเราไปทำงานเป็นทีมแล้วทีมเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้จุดนี้ดีแล้วนะ ถ้าพัฒนาต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะ ให้เกิดผลลัพธ์มากกว่านี้อีก
อืม
เฮ้ยซึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามีคนแนะนำแบบนี้แล้ว ถ้าเขาไม่พัฒนาถ้าว่าเขาสูญเสียโอกาสที่เขาจะได้รับเลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นฮะหลุมนี้อย่าเผลอนะครับอย่าหยุดเรียนรู้หยุดพัฒนาแล้วก็ไม่รับฟังความเห็นของคนอื่นเพราะจะทำให้ธุรกิจไม่เติบโตได้